สีดำดูแบบเกาหลีเวอร์
อ๋อ นี่เราไม่ต้องเกรงใจเจ้าของบ้านแล้วใช่ไหมคะใส่รองเท้าเข้าบ้านไปเลย
เรายืนลานพี่ปู
ระวังเป็ด
ใส่
เออเออ
ใช่ใช่เรา ระวังเดินโดน
เออ
อุ้ยแต่นี่มันเนี่ยอันนี้ใส่ดีนะ
ตีนะคะ นี่นี่นี่
นี่
ตัว
สวยค่ะ
นี่อุ้ยนี่น่ารัก
อ่ะมีมีกี่สี
อ่ะ ไปเดินโชว์ตัวกันออกมาจากทางนู้นเรียงคนกันออกมาเร็ว
นี่นี่เราก็เดินเข้ามาทางนี้
ทางไหน
ตัวพี่ผมเนี่ย
รองเท้าสวยไหมคะ
ออกจากมือแล้วเข้ามา
พี่ปูนำค่ะเป็นแม่ทัพน่ะ
คิวแต่งหน้าสวยซึ่งคิวไม่จ่ายค่าช่างแต่งหน้าด้วยซ้ำ
ไม่เข้าอ่ะ
มา เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เมื่อไหร่พีจะมา
คนแรกเลย
เพื่อนถามว่ารองเท้าแบรนด์อะไรคะ
น่ารักไหมคะ ค่ะ เตรียม F เตรียมกดได้เลยแม่
ใส่สบายมาก
อุ้ยโปรแรงมาก
ดูดิไป
คิวไป แบบเก่า
น่ารักมาก
มาค่ะ
พี่รองเท้าน่ารักจัง
รองเท้าเตรียมตัวเลยคุณแม่
อ้าวยังเหรอเรียกมันต้องเรียกก่อนปะ
ผมพับขากางเกงนิดนึงได้ไหม
ต้องเรียกก่อนปะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดม่านก่อน
มันมีแต่
และตอนนี้ทุกคนจะได้พบกับโชว์พิเศษของเรา ทุกคนพร้อมหรือยังขอใจให้หน่อยเร็วเดี๋ยวเรานางแบบจะเปิดตัวกันออกมา พร้อมหรือยัง
เห็นปะมันเห็นปะ
ขอพบกับ ฉันว่าสาวแปลกๆ ขอพบกับเหล่าอินโฟ เริ่ม เต้นไปหนึ่งที
หมดเลย
สวยมากขาวล้วน
หยิบขึ้นมา
เอาคนต่อมา
หยิบขึ้นมาโชว์ด้วยค่ะหยิบขึ้นมาโชว์ด้วย
มา
อะไรนะ
หยิบขึ้นมาโชว์ด้วยก่อน
เร็ว
อ๋อ
ออกอ่ะ
อย่าเพิ่งค่ะ
ก่อนออกขอให้หยิบขึ้นมาโชว์ว่ารุ่นไหนอ่า
รุ่นนี้
ปิดแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวอ๋อระหว่างเขาโชว์เดี๋ยวปิดก่อน
หมุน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  อ่า
อ่ะเริ่มไป คุณกินเวลาคนอื่นเกินไปแล้วค่ะมาค่ะ
เออ ลงให้ดูหน่อยดิ
ที่ไม่ได้ปัก
พี่คิวเอาไหมพี่พูดเลย
สวยอ่ะ
นี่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 
นี่มันเห็นแค่สาม
ตัว
ใส่สบายมาก
ตัว
ตะกร้าไหนเนี่ย
โชว์สิโชว์รองเท้าค่ะโชว์รองเทา
เออ present รอง้เท้าค่ะ
present รองเท้าค่ะ
พี่พี่จุ๋มพับขากางเกงนิดนึงได้ไหมคะอ่า อ่า
อ่ะไปหมดเวลาคุณค่ะยกรองเท้าโชว์ก่อนออกค่ะ
ยกรองเท้าโชว์ก่อนออกนะคะ
รุ่นโบราบายลายดอก
ไปค่ะคนต่อไปค่ะ
หมุนหมุนรองเท้าด้วยค่ะ
ไปค่ะคุณออกหมดเวลาคุณแล้วค่ะ
เฮ้ย
เก็บพุงด้วยค่ะนางแบบ พุงพุงค่ะใครเขาแมวเขาแมวค่ะ
น้อง
พี่ลูกหมูเขาแมวค่ะ
น้องเกรงแล้วเนี่ย
ขอเอวเอวเอวข้อค่ะ
โอ้โห ไม่เก่งได้ไงไม่เก่งได้ไงคะดูค่ะ
เอวข้อ
แล้วทำไมตัวแม็กแค่ครึ่งตัวคะ
ออดิชั่นเป็นมาจากฮอบบิทค่ะ
โชว์รองเท้าค่ะ present รองเท้า
เป็นรองเท้ามีส้นนะคะ
ขอท่าเต้นหนึ่งแปดแปด step ค่ะ
ฮะ
แปดแปดช่อง
ไข่รอดค่ะ
อ่ะคนต่อไปค่ะ
เออ
ปิดดีกว่าสวยเกิน
มันฮิปฮอปเลยเนาะน้องฉัน
เอาแบลค่ะ
อุ้ยทำไมได้เพลงแบลขนาดเนี้ย
ก่อนออกถือรองเท้าโชว์ด้วยนะคะ
อันนี้คาดดำ
ฉันอยาก ฉันอยากตบดีเจมากเลยแบบคนสวยมาเพลงแบบ
เขาบอกพี่หมูคิดว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ขอบคุณครับคุณผู้ชม
อ่าคนต่อมาค่ะ
ร้อยเก้าสิบเองเหรอ
เท่าไหร่นะ
หอ
แพรมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ หมูไหมไหมคะ หมูไหม นี่ค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
หมูไหมไหมคะ ได้เลยค่ะหมูไหมรสลาบนะคะรองเท้าสีครีมค่ะ
รองเท้าเลยค่ะ
โชว์รองเท้าด้วยค่ะ
รองเท้าค่ะได้เลยค่ะ นับหมูกันค่ะ
คู่นี้เป็นหูหนีบค่ะ
คู่นี้เป็นหูหนีบนะคะมีลายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งค่ะ
น่ารัก
ต้นก็แบบทำให้เราจากสเมิร์ฟนะคะกลายเป็นแบบคนตัวสูงขึ้นมาเลยค่ะ
ร้อยร้อยหกสิบค่ะ
อ่ะไปค่ะคนต่อมาค่ะ
สูงร้อยหกสิบ
ขายได้สองคู่แล้วค่ะตอนนี้
มาค่ะ
เดินตั้งนาน
ยังไม่มีตะกร้า
เอาตะกร้าไม่มาเหรอ
สิบสี่ฮอตสิบสี่แล้วคิวคู่คิว
ไปค่ะ
รองเท้ามันเล็กไปอะค่ะเขาหยิบ
ค่ะ
ใช่พี่ใส่แล้วไง
รองเท้าให้ไม่เข้ากับหนูอะ
เย่ไม่ได้ตัวยังไม่รู้
ลอง
ทุกคนน่ารัก
เพลงอะ
ยัดเท้าเข้าไปสิ
มันไม่ได้แล้วมันติด
เออ
ยัดเข้าไปอีก
มันติดตรงนี้เขาหยิบเบอร์เล็กมา
อ้าวผู้พี่
ขอท่า
พี่เลี้ยงนางงาม
ขอท่า พี่เลี้ยงนางงามเดินโชว์ไป
ต้องแรงกว่านี้
ขอวนสองรอบ
วนเลยเหรอ
ขอ
เออ
แนะนำตัวด้วยนะคะชื่ออะไรคะ
ขอปูเทิร์นสองรอบ ไป
ได้
ปูเทิร์นสองรอบ
พี่เลี้ยงนางงามอย่ามา
ถ้าจะแรงค่ะท่านแม่
ตะกร้ามายังคะ
แล้วถ้าบ้านพังใครจะจ่าย
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมีคนกดแล้ว
เงินให้ มาละ
เนี่ย
อุ้ย
อ่าให้ดูช่วยปัก
มาแล้ว
มาตัว
เอาไปมา
เพื่อนๆเลือกเลยนะคะรองเท้ามันจะมีอยู่สามรุ่นนะคะแล้วก็ราคาโปรโมชั่นวันนี้สามร้อยห้าสิบเก้าลดเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
โอ้โห
เพลงนางงามน่ะ
มาก
ไซส์มีตั้งแต่สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ดนะคะ
ชุดละชุดนางงาม